ได้อยู่เรือนหลังโก้ทรงงามสูงใหญ่พี่น้องเอ้ย อย่าไล่ล่าลืมล้างเรือนร้างพ่อแม่เฮาตั่วเพิ่นว่า หม้องเคยเนาเคยยั่งเคยนั่งเล่นแล่นหา ยามลาไปไกลตาให้ห่วงหาแหน่เด้อเจ้า ให้คิดพ้อสองเฒ่าผู้เนาเรือนท่าเจ้าอยู่ คิดฮอดพ่ออุแอ่งน้ำบ่อนเคยได้อาบสนามนะพี่น้องเด้อ
ครับผมเพิ่นว่าต้นไม้ใหญ่บ่มีผีสาวผู้ดีบ่มีสู้ธรณีสิอกแตก ผีแต่แหกเปิดไก่ต้มหนีไปส้นปูตา ครับผมสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรผู้เบิ่งช่องพ่อเลี้ยงภูเม็งคือเก่าเหมือนเดิมเช่นเคยครับ
เรื่องเนาะ
มื้อนี้พ่อเลี้ยงภูเม็งอยู่อ่าอำเภอนากลาง จังหวัดหนองบัวลำภูเด้อพี่น้องเด้อมื้อนี้สิพาพี่น้องเฮามาเบิ่งควายราคาอ่าเกษตรกร
ครับ
ราคาสามารถจับต้องได้พี่น้อง ราคารวมขนาดครับผมเอาเป็นว่า
แล้วไปไหลลูกมาดู
อ่าผู้ใดเบิ่งก่อนให้โทรมาก่อนเด้อพี่น้องเด้อเอาไปพ้อกับเจ้าของควายนำกัน ครับผมเอาพ่อสวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
ครับผมพ่อสมบูรณ์เนาะครับเนาะ
ครับผม
เอาครับผมมื้อนี้พ่อสมบูรณ์มีจักรายการครับพ่อ
มีอยู่หารายการครับ
มีอยู่หารายการป้าตัวขึ้นหารายการนี่ถือว่าเด็ดทั้งนั้นเลยแม่นบ่ครับ
ครับผม เด็ดครับ เด็ดทุกตัวครับ
ครับผมเอาเป็นว่าเดี๋ยวสิถามเลยว่าตัวที่พ่อถืออยู่นี่มันเป็นควายสายใดครับเนี่ย
เป็นสายเพชรอุดรครับ
เป็นสายเพชรอุดรเนาะครับเนาะ
ครับผม
ลักษณะเขาเป็นเขาอุ้มบาทใหญ่เนาะครับเนาะอุ้ยครับผมเขากลางขนาดครับผมเป็นสายเพชรอุดรความสูงสูงหลายปานใดพ่อควายตัวนี้
ครับเขางามครับเขาหน้าเขาใหญ่ครับ กระบาลเขาใหญ่ครับ ความสูงอันร้อยสามสิบแปดบวกลบครับ
สูงร้อยสามสิบแปดบวกลบมีลูกติดมาตัวหนึ่งเนาะครับเนาะ
ครับ ครับผมเป็นลูกตัวเมียครับ
เป็นลูกตัวเมียอีกครับผมลูกเป็นลูกผู้ใดครับ
ครับผม เป็นเป็นร้านของเงิน เป็นร้านของเบิ่มพันล้านครับ
หลานเบิ่มพันล้านราคาว่าไว้หลายปานใดครับในคมนี่
ครับผม ราคาว่าจะเปิดไว้สี่หมื่นเก้าพอเลี้ยง
สี่หมื่นเก้าพันเนาะครับเนาะ
ครับครับ
ครับผมบัดที่นี่เบอร์โทรศัพท์ที่สามารถติดต่อได้นะครับ
เบอร์ที่ติดต่อได้กับศูนย์หกห้าศูนย์หนึ่งศูนย์หนึ่งห้าศูนย์ห้าครับ
ครับ ครับคนเก่าเบอร์เดิมนี่แหละวัสดีครับผมอ่ะครับผมผู้ใดสนใจให้โทรมาหาพ่อสมบูรณ์บัดที่นี่เฮามาเบิ่งรายละเอียดของควายแม่นี่โคมนี่นำกันพี่น้องครับผมพอแล้วว่าเป็นควายสายเพชรอุดรสายเพชรอุดรนี่อัตลักษณ์ที่ชัดเจนก็คือ
ครับผมเก่าเบอร์เดิมครับ ครับ ครับ ครับ
เป็นควายเจ้าเนื้อแล้วก็ตาแต้มแก้มจ้ำเนาะครับเนาะครับผมอัตลักษณ์ชัดเจนนะครับเป็นควายสองอ่องป้องขาดำกำไลขาดขา
ครับตาแต้มครับ ครับ ครับเข้าดีครับ ครับ
เล็บใหญ่เล็บโอ้ถือว่าเป็นเล็บกะลาครับผม
โอ้เรียบงามครับ เรียบใหญ่แท้
นะครับครับผมแข้งขาดีนะครับความสูงสูงร้อย
สามแปดบวกลบครับ
สามสิบแปดบวกลบครับผมลูกตัวที่ใดล่ะพ่อเนี่ย
ครับ ลูกตัวที่สองครับ
ลูกตัวที่สองเอ้า
ครับ พอดีครับ
แสดงว่าควายมันก็ยังสดๆอยู่เนาะครับผมลูกได้จักเดือนแล้วครับนี่
ครับยังไปความสูงยังไป ลูกสิเขาสามเดือนครับ
ลูกสิเข่าสามเดือนโอ้พี่น้องลูกเก่งๆเนาะครับเนาะควายแม่นี่ครับผมลูกงามๆครับผมให้เบิ้งลูกจังหน่อยเด้อพี่น้องเด้อครับผมลักษณะหน้าเขาลูกก็โอ้ใส่ได้พี่น้องแข้งขาดีข้อหนาขนาดครับผมเป็นหลานของ
ครับผม ครับลูกเง่าดีครับ ครับ ครับผม ครับ อันเบิ่มพันล้านครับครับผม
เบิ่มพันล้านวันนี้ครับเป็นควายตัวเมียอีกพี่น้องครับผมซื้อไปตอนนี้ราคานี่คือได้สองตัว
ครับผม ครับผม
ราคาสี่หมื่นเก้าพันนี่วันนี้ครับผม
ครับผมแม่ดีครับ
เป็นราคาเปิดหน้าคอกอีกพี่น้องครับผม
ครับ ครับ
อ่าสายเพชรอุดรอัตลักษณ์ที่ชัดเจนที่สุดเด่นๆคือปลายหูหักปลายหูฟอนล่ำเป็นบ่พอ
ครับครับฟอล่ำครับผม
ครับผมอันนี้ก็คือกันพี่น้องมองมาเห็นชัดเจนเลยควายตัวนี้เป็นควายสายอ่างเด้อพี่น้องเด้อถือว่าอ่างไงนะครับเล่าปากคอข้อปากแข็งนี่ได้พี่น้องครับผมอ่าแต่ว่าตอนนี้คือสิขาดน้ำเลี้ยงอยู่น้อยหนึ่งพี่น้องครับผมเพราะว่าลูกกำลังกินนมเด้อพี่น้องเด้อ
อะไรคือกันครับ ครับ ครับอ่างครับอ่าง เง่าดีครับ ครับผมครับ ครับใส่หญ้าใส่เฟี้ยงเอาครับ
ครับผม ครับผมให้พี่น้อง
ถ้าเหลี่ยมมาได้หลายพ่อเลี้ยง
ครับให้พี่น้องเข้าไปอาดเอาพี่น้องครับผม
ครับราคายังหลายครับ
เพราะว่าลูกพึ่งลูกตัวที่สองหนึ่งครับผมราคาที่พอสมบูรณ์เปิดไว้ก็คือ
ครับผม ครับ
สี่หมื่นเก้าพัน เด้อพี่น้องเด้อ
ครับ
รับรองว่าหางเงาเลยเข้าสันหลังป่าโบหูใบตองสัตว์อัตลักษณ์ได้หมดพี่น้องเป็นควายสองอ่องป้องขาดำอ่างไงเล่าปลาคอข้อปลาเข็งได้มีลูกติดมาตัวหนึ่งเป็นลูกตัวเมียเป็นลูกของหลานเบิ่มแบบนี้ครับ
ครับ ครับ ครับดีครับดีมากเลยครับ ครับผม
ครับผมราคาก็ถือว่าเปิดเป็นตะฟังเด้อพี่น้องเด้อสมน้ำสมเนื้อครับผม
ครับ ครับแข้งขาหางดีโพดครับ เขาใกล้หนุนพ่อเลี้ยง
ครับ
ไงครับสูง
ครับผม
คือแม่
โอ้เบิ่งห่างเนาะครับเบิ่งเล่าเล่าแม่ความยาวแม่โอ้ได้หมดเลยเอาอันลักษณะนี้ที่จูงให้เบิ่งนี่ให้ยางวนให้พี่น้องเขาเบิ่งนี่คือรับประกันตำหนิขาทกขาถอนนี่คือรับประกันเนาะครับ
ครับ คือแม่ร้อยสี่สิบผมบุ ครับ ครับผม ครับผม
หางดงหางดอกนี่รับประกันเนาะพ่อเนาะ
รับรับประกันครับ
ป้าราคาพี่น้องครับราคาเป็นราคาที่สามารถจับต้องได้อีหลีเลยพี่น้อง
ครับ ครับ
สี่หมื่นเก้าพัน บาท
ครับ
ครับผมโอ้ผ้ใดสนใจเด้อพี่น้องเด้อครับผมให้โทรมาคุยกันเอาครับผม
สูงูเงาครับ มีมีแต่ลูกไส้วัดที่มันเงากว่านั้นบุพอเลี้ยง
ครับเขามาโอเคฝากไว้เดี๋ยวไปเบิ้งตัวต่อไปครับครับผมมาเบิ้งอีกโคมหนึ่งพี่น้องป้าตัวนี้คืองามเลย
ที่มันสูงกว่านั้นบุ ครับข้ามสุดยอดเลยครับ
ลักษณะหน้าเขานี่โอ้ใส่ได้เลยเป็นควายสายใดพ่อนี่
ครับ เป็นสายพัฒนาครับ
สายพัฒนาโอ้สายพัฒนาไปป้าดอ่องเราคืองามเลยเป็นอ่องผูกโบตัวนี้
ครับผม ครับอ่องครับอ่องผูกโบครับแล้วก็แข้งแข้งขาดีแข้งขาใหญ่
โอ ยครับผม แข้งขาใหญ่ขนาดเลยมีลูกติดมาตัวหนึ่งเป็นลูกตัวผู้
ครับ ลูกตัวผู้ครับ
ลูกผู้ใดครับลูกอะ
เป็นลูกชายบิ๊กเบิร์ดครับ
ลูกไส้บิ๊กเบิร์ดป้าดเสื้อสายดีตัวนี้เนาะครับผมป้าดโอ้พี่น้องครับผมความสูงสูงหลายปานใดพ่อนี่
ครับผม ครับ ความสูงสูงร้อยสามสี่โอ้สามสิบห้าบวกลบครับ
สูงร้อยสามสิบห้าบวกลบโอ้หนังหนาสายใหญ่ขนาดเป็นควายสายใดครับนี่
ครับ เป็นควายสายพัฒนาครับ
โอ้สายพัฒนาว่าสันพี่น้องสายพัฒนามางามแต่เนาะ
ครับ งามสุดยอดครับ
ครับผมหนาขนาดพี่น้องครับมีลูกติดมาตัวหนึ่งอีกเป็นลูกบิ๊กเบิร์ดวันนี้ครับ
ครับ ครับผม
อืมครับผมงามงามพี่น้องครับควายตัวนี้ครับผมหนาดีขนาดความยาวนี่บ่ต้องสืบเลยนะครับยาวขนาดพี่น้องครับผู้ปากเป็นว่ายาวซ้ำกันกับรถไฟนี่ของแท้มีอ่องผูกโบนะครับผมถือว่าเป็นควายอีกตัวหนึ่งที่น่าพัฒนาต่อราคาโคมนี่พ่อเปิดไว้หลายปานใดก่อนครับ
ครับ ครับ เปิดไว้ยันสี่หมื่นสองพันบาทครับ
ราคาสี่หมื่นสองพันพี่น้องครับผมโคม
ครับถ้าลูกก็ไว้จับสัตว์ได้เพราะเรื่อง
ครับ
เป็นพ่อพันธุ์ก็ได้ครับลูกเพิ่นครับ
ครับผมสี่หมื่นสองพันสวัสดีครับแม่พี่น้องตะลูกก็คือว่าคุ้มแล้วเนาะ
ครับผม ถ้าลูกก็คุ้มถ้าลูกก็สิท่านโดนสิได้เศร้าแล้วเพราะเรื่อง
ครับผม ลูกใกล้สิราคาเศร้าแต่ว่าขันเบาซื้อๆพี่น้องครับผม
ก็ ครับ ต่อรองได้เฉย
ขัน ครับขันเอาไปเขาฟาร์มขันแยกลูกขายก็ถือว่าคุ้มแล้วเนาะพ่อเนาะ
ครับ คุ้มครับคุ้มคุ้ม
สมมุติว่าราคาตีลูกเศร้าหนึ่งแม่ก็สีเศร้าหนึ่งนะเนาะเศร้าสองหนึ่งแม่พี่น้อง
ครับ ครับ เศร้าครับคือต่อรอง คือต่อรองอาจจะมาถึงนั้นสมบู
ครับผมแมนครับป้าตัวราคาเป็นตะฟังอีหลีพี่น้องกระโหลกหัวโตหน้าเง่าหน้าเชิดดี
ครับ ครับหน้าตาดีครับหนักครับลำตัวกับเงาเขาเลี้ยง
นะครับผม เขาเป็นเขาวงเดือนควายตัวนี้ได้หนาไหมครับพ่อ
ครับ ครับหนาหนาแท้พ่อ
เอาลูกยังกินนมอยู่ติครับนี่
ลูกกินนมครับ
อ๋อลูกได้จักเดือนก่อนครับ
ลูก ลูกหกสิเข้าหกเดือนหน่อยๆนะครับ
สิเข้าหกเดือนป้าดพี่น้องลูกยังกินนมอยู่แต่ว่าแม่นี่บ่มีหม่อง
ครับ แต่ว่าแม่ แม่ก็ยันครับแม่เพิ่นก็อยาก
บ่มีหม่องฟิวเลยครับผมถือว่าหนาแห้งลูกก็แขนอันตันปันมัมห่อหกบาทพี่น้องครับผมผู้ใดสนใจเด้อพี่น้องเด้อครับผมควายตัวนี้ความสูงสูงร้อยสามสิบหกบวกลบนะครับเป็นสายพัฒนาแต่ว่าความงามบ่ต้องสืบเพราะว่าเราเป็นอ่องผูกบุผูกโบแล้วก็มีลูกติดมาตัวหนึ่งเป็นลูกตัวผู้
ครับ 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 ได้มากพ่อเลี้ยง
ครับ
ผู้ใดไปถือไว้
คันตีราคาแยกลูกกับแยกแม่นี่ถือว่าคุ้มแห้งเลยผู้ใดได้ไปบ่ธรรมดาพี่น้องราคานี่ครับได้ฟังราคากันไม่มาซื้อมาเห็นแล้วบ่ซื้อแม่บ้านแม่สีดาพุ่นล่ะพี่น้องถือว่า
ครับ ครับ ครับหน้าตาเราเรียกกันซ่อนหน้าตาเพิ่นนี่แหละ
ครับผม ถือว่าคุ้มแห้งหน้ายาวเนาะครับเนาะ
อ่า หน้างามงามครับอืม
ครับผมหนาถือว่าหนายาวดีครับหนาเชิดดีขนาดพี่น้องก็ฝากไว้เด้อพี่น้องเด้อครับผมควายตัวนี้มันสิออกตื้นๆทางทีมงานจักหน่อยครับต้องขอโทษขออภัยแต่ว่าความงามความงามนี่บ่ต้องสืบความใหญ่ก็บ่ต้องเว้าถึงพี่น้องครับผม
ครับ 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 ครับหัวก็ได้ลูกตัวเดียวพ่อเลี้ยง
ครับลูกแรกสิครับเนี่ย
ครับผม
อ๋อเป็นควายลูกแรกอีก
ความใหญ่ความยาวครับความสูงยังไปต่อได้พ่อเลี้ยง
อ่าเบิ้งสันหลังแล้วเด้อพี่น้องเด้อครับผม
ครับ ท้ายก็ดีเนาะพ่อเลี้ยง
ครับเบิ้งสันหลังมาหาทายนี่บ่ต้องเบ้าเลยพี่น้องความงามเนี่ยโอ้ย
ครับ
ครับผมถือว่างามแห้งกับฝากพี่น้องไว้ผู้ใดสนใจอยากไปพัฒนาต่อนะครับผมราคาที่พอเราเปิดไว้คือสี่หมื่น
สามพันบาทครับเออสองพันบาท
สอง สี่หมื่นสองพันบาทเนาะครับเนาะ
สองพันบาทครับผม
ครับผมกับฝากไว้เด้อพี่น้องเด้อครับผมควายคมนี่เอาโอเคเดี๋ยวไปเบิ่งชุดต่อไปครับ
ครับ ครับ
เอาครับผมมาเบิ่งอีกโคมหนึ่งอันนี้เป็นโคมที่สามเด้อพี่น้องเด้อ
ครับความที่สามครับ
ครับผมเป็นชุดที่สามตัวนี้ความสูงสูงหลายปานใดพ่อเนี่ย
ความสูงเพิ่นร้อยสามสิบสี่บวกลบครับ
สูงร้อยสามสิบสี่บวกลบเป็นควายสายใดก่อนครับนี่
ครับรับประกันไว้สามสิบสามก็ได้ครับเป็นควายสายเพชรอุดรคือกันครับ
เป็นควายสายเพชรอุดรว่าท่านว่า
ครับผมครับ
ครับผมบัดที่นี่โคมนี่ราราคาว่าไว้หลายปานใดก่อนครับนี่
อันเปิดไว้อันสี่หมื่นสี่ครับ
เปิดไว้สี่หมื่นสี่
ครับ ลูกแม่ย่างดีครับ
ครับผม เอ้าเมื่อกี้นี่สี่หมื่นสองอันนี้สี่หมื่นสี่มันแตกต่างกันจังไดครับเนี่ย
ครับครับผม ครับอีนี่ใหญ่ก็ยาวก็สำลูกแม่จักเป็นไดพ่อเลี้ยง
โอ้ โอ้
มันให้เพื่อนพี่น้องเลี้ยมใส่กินได้ใส่น้ำกันครับ
โอ้อีนี่มันใหญ่กว่าตัวเมื่อกี้สันติครับ
ครับใหญ่ก็เมื่อกี้หลายเติบครับยาวก็
โอ้ความยาวกว่าใหญ่กว่าเอา
ครับยาวก็แล้วก็ลูกแม่ครับ
ครับผมอันนี้ก็เป็นลูกแม่เมื่อกี้เป็นลูกผู้พี่น้องครับผมราคามันก็ได้ต่างกันอยู่หน่อยหนึ่งเนาะครับเนาะครับผมลักษณะเขาเป็นเขาวงเดือนความสูงสูงร้อยสามสิบสี่บวกลบบัดนี้ครับ
ครับ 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 ครับผม
ครับผมร้อยสามสิบสี่บวกลบความยาวเราได้เราว่าความยาวได้พี่น้องครับควายตัวนี้ถือว่ายาวนะครับบัดที่นี่มีลูกติดมาตัวหนึ่งเป็นลูกตัวเมียนี่ลูกผู้ใดครับลูกอะ
อันลูกเป็นหลานเก้าเจริญครับของของแท้เลยครับครับ
ลูกเป็นหลานเก่าเจริญ ครับผมอืมลูกเป็นหลานเก่าเจริญลูกเป็นลูกแรกหรือลูกที่ไหนครับเนี่ย
ครับเพราะ เป็นเป็นลูกที่สองครับ
ลูกที่สองเนาะครับเนาะ
ครับเพราะพอดีเลยพ่อเลี้ยง
ครับผมลูกเป็นลูกที่สองเด้อพี่น้องเด้อพ่อสมบูรณ์เล่าจูงให้พี่น้องเฮาเบิ่งนะครับรับประกันเรื่องหางดงหางดอกขาทกขาถอนนี่คือรับประกันเนาะครับเนาะครับผมราคาก็ถือว่าสมน้ำสมเนื้อผู้ใดสนใจอยากเข้ามาเบิ่งตัวจริงแต่ละตัวก็อยู่บ้านฟังแดงเด้อพี่น้องเด้อรับรองว่าบ่ผิดหวังเพราะว่าอ่าพี่น้องหลายคนที่มาอุดหนุนพ่อสมบูรณ์ก็ถือว่าอ่าราคาเราเปิดเป็นตะฟังเนาะครับเนาะ
ครับ ครับ ครับเป็นตะฟังครับ
กับ
ขันมากก็โทรมาเลยครับเพราะว่าอาจสิบ่ยั่งครับบ่โดนครับ
ราคา ครับผม ครับผม
เพราะว่าบ่เปิดหลายมาพ่อเลี้ยงเปิดให้มันอยู่ได้น้ำกันครับ
ครับผมราคาถือว่าสมน้ำสมเนื้อเนาะ
ครับ ครับ บ่บ่ต้องไปเว้าเนาะพ่อเลี้ยงแต่กี้เนาะ
ครับ
เฮาเว้าเรื่องปัจจุบันนี่ล่ะ
ครับผมเอากระฝากพี่น้องไว้เด้อ
ครับ
ครับผมความสูงสูงร้อยสามสิบสี่บวกลบนะครับ
ครับผมครับผม
มีลูกติดมาตัวหนึ่งเป็นลูกตัวเมีย
ครับเป็นร้านเก่าเจริญครับ
นะครับผมเป็นหลานเก่าเจริญนะครับผม
ครับหน้าตาดีครับใหญ่ครับเพิ่นนี่
ครับผมโคมนี่เปิดไว้ในราคา
ครับ สี่หมื่น
สี่หมื่น
ครับสี่หมื่นสี่ครับ
สี่หมื่นสี่พันบาทครับผมผู้ใดสนใจให้โทรมาคุยกัน
ครับผม เออเผาใหญ่ครับเล็บขาใหญ่พอดครับครับขาใหญ่ครับ
ครับผมอ่ะโอเคเดี๋ยวเราเบิ่งชุดต่อไปเลยครับผมครับผมเพิ่นว่าเลี้ยงสร้างเถาขายง่ายได้กินคาพี่น้องเลี้ยงสร้างน้อยตายจ่อยคาบ่มีป๊าดตัวนี้เขาสะออนเขาเขางามอีหลีว่ะเนาะ
ครับ ครับ ครับเขางามครับ ครับเขางามหน้าตางามครับ
โอ้ เขาอุ้มบาดใหญ่งามแท้เลยพี่น้องครับผมแบบงามอีหลียอมเลยงามงามงาม
ครับ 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 เขาดีครับ
แต่ว่าควายตัวนี้สิขาดน้ำเลี้ยงจักหน่อยเนาะครับเนาะ
ครับขาดน้ำเลี้ยงครับคุ้ยเพิ่นเป็นเศร้าก็โตครับ
โอ้ ครับผม
ครับ
มีลูกติดมาตัวหนึ่ง
ลูกติดมาตัวหนึ่งครับ
เป็นลูกผู้ใดก่อนครับ
เป็นหลานเก้าเจริญขึ้นครับ
หลานเก้าเจริญคือกันเนาะครับมาจากคอกเดียวกันที่พ่อ
คอกคอกเดียวกันครับแม่ว่าหันครับ
โอ้ครับผม
ครับ
โอ้เราขาดน้ำเลี้ยงดูพี่น้องแต่ว่าเขาเรางามงามหน้าตาเราดีดี
หน้าตาดีเง่าดีพ่อเลี้ยง
ครับเราไม่ลูกติดมาตัวหนึ่งพี่น้องเป็นลูกตัวเมียเป็นหลานเก้าเจริญความสูงสูงหลายปานใดก็พ่อ
ความสูงสูงร้อยสามสิบเอ็ดบวกลบพ่อเลี้ยง
สูงร้อยสามสิบเอ็ดบวกลบครับเนาะ
ครับ
ครับผมบัดที่นี่ราคาว่าไปหลายปานใดก็พ่อเนี่ย
ราคาเปิดไว้สามหมื่นสามพ่อเลี้ยง
ราคาสามหมื่นสาม
ครับผม
ไหวไหวราคาสามหมื่นสามก็มีบาทนี่พี่น้องครับผมป้าโตครับผม
เง่าดีครับ
ครับเอาเป็นว่าผู้ใดที่เขาไปเบิ่งในฟงในเฟซหาซื้องัวควายกันเด้อพี่น้องเด้อตัวนี้กันราคานี่พี่น้องเบิ่ง YouTube เบิ่งช่องพ่อเลี้ยงภูเม็งอยู่พ่อเลี้ยงภูเม็งว่าคุ้มขนาดเลยนะครับผมหนึ่ง
ขาดน้ำเลี้ยงซื้อได้พ่อเลี้ยง
ครับผมต้องเป็นควายหางไงโค้งสร้างดีแต่ว่าเราขาดน้ำเลี้ยงพี่น้องราคาถือว่าอันนี้เป็นราคายังบ่ทันตาต่อรอง
ครับผม
หน้าเขาก็งามพี่น้องครับผมอัตลักษณ์ชัดเจน
คันเต็มมาได้หลายพ่อเลี้ยง
ครับผมราคาที่เปิดไว้คือสามหมื่น
สามพันบาท
สามพันบาทไหมพี่น้องครับราคายังบ่ทันได้ต่อรองเด้อพี่น้องเด้อครับผม <laughs> สวรรค์พี่น้องครับสอนราคาเอาเป็นว่าผู้ใดได้เบิ่งช่องพ่อเลี้ยงภูเม็งอยู่อยากได้ของดีราคาถือให้โทรมาหาพ่อสมบูรณ์เรา
ขันอ้วนมาก
หางกระใหญ่ปลายหางกระลามกระลึกเด้อพี่น้องเด้อควายตัวนี้ครับ
หางดีครับเขาดี
โค้งสร้างดีขนาดครับผมแต่ว่าเราสิขาดน้ำเลี้ยงซื้อเจ้าจอยสี่ไปอัดนะครับเนาะ
ได้หลายพ่อเลี้ยงได้หลายเหลี่ยมมาก
เป็นราคาเลยพี่น้องครับผมโอ้หนาหนาครับ
ลูกก็ดีครับลูก
ครับ
สุดยอดแล้วครับลูก
ความงามนี่บ่ต้องสืบว่าที่นี่ได้ลูกมาจากตัวแล้วครับ
ได้ตัวตัวนี้ตัวที่สามครับ
ตัวนี้ตัวที่สามเนาะครับเนาะ
ครับผม
ครับผมเอาก็เอาเป็นว่าพี่น้องผู้ใดสนใจเด้อพี่น้องเด้อครับผมโคมนี่ก็น่าสนก็ฝากไว้ครับผม
น่าสนครับเป็นตัวเลี้ยงครับ
โอเคเดี๋ยวไปเบิ่งชุดต่อไปครับ เอาครับผมมาเบิ่งอีกตัวหนึ่งพี่น้องครับเป็นตัวผู้เนาะพ่อเนาะ
ครับผู้รอ
เป็นตัวสุดท้ายดีครับ
สุดท้ายครับผม
อ๋อพี่น้องควายส่วนนี้ควายผู้ตัวนี้งามงามหน้าตาล่อขนาดเลยเบิ่งเขาเขากลางดีขนาดหัวโหนกกะโหลกดีก็ถือว่าใส่ได้เลยพี่น้องครับผม
แข้งขาดี
ที่นี่อายุได้จักเดือนพ่อเนี่ยควายตัวนี้
อายุได้แปดเดือนกว่าครับ
อายุได้แปดเดือนกว่าปาดมาแขนอันตันดีแต่น้หนาขนาดเลย
หนาครับหนา
เป็นลูกของเก้ายอดว่า
เป็นลูกเก้ายอดครับ
เอกสารเด้อพี่น้องเด้อครับผมเป็นลูกของเก้ายอด
ครับ
โอ้ความสูงสูงหลายปานใดพ่อควายตัวนี้
อันความสูงร้อยยี่สิบสี่บวกลบครับ
ร้อยยี่สิบสี่บวกลบออกสีเหล้าพร้อมพี่น้อง
สีเหล้าสุดยอดครับ
งามเท่ขนาดเลยควายตัวนี้บ่ต้องสืบความงามความรอนี่บัดที่นี่มาฟังราคานำกันบัดนี้ราคาพ่อเปิดไว้หลายปานใดบ่ครับ
เปิดไว้อัน สองหมื่นสี่พัน บาทครับ
สองหมื่นสี่พัน
ครับผมสุดยอด
พี่น้องครับผมฝากพี่น้องผู้ใดสนใจอยากได้ควายผูน้อยเอาไปจับสัตว์เด้อพี่น้องเด้อตัวนี้เอาไปปั้นก็ได้เพราะว่าหนึ่งคือถ่ายแล้วใหญ่พี่น้องครับผม
ถ่ายใหญ่
ขนาดเลยขนหางปลายหางกาล่ามกาลึกนี่พี่น้องเงาหางกาใหญ่เป็นลูกเก้ายอดเด้อพี่น้องเด้อครับผมแข้งขาดีอนาคตพอพันธุ์ดีๆเลยพี่น้องครับผมความงามความใหญ่นี่บ่ต้องสืบเพราะว่าแข้งขาเขาได้เนาะพ่อเนาะ
แข้งขาดีครับดูกระดูก
แข้งขาใหญ่กระดูกโครงสร้างไหมพี่น้องครับผมตอนนี้อายุเพิ่งได้แปดเดือน
ครับ
ยังสูงซ้ำนี่
นะครับผมนี่แหละครับ
ถ้าอายุได้ปีสองปีสามปีขึ้นไปควายตัวนี้ก็ถือว่าโอ้ เบิ่งบ่จืดเนาะครับเนาะ
ครับเบิ่งบ่จืดครับเพราะว่าแม่แม่
คิดว่าร้อยร้อยร้อยห้าสิบนี่ได้บ่พ่อเนี่ยอนาคตเนาะ
ครับ ได้ได้ครับเพราะว่าแม่เพิ่นสูงร้อยสี่สิบหกพ่อเลี้ยงครับ
อ๋อครับผม
ขนาดแม่เพิ่นบ่ทันได้น้อง
แม่สูงร้อยสี่สิบหกตาก็สวยพี่น้องให้เบิ้งด้านหน้าจักหน่อยครับผมให้พี่น้องเบิ้งหน้านะครับความรอ
หกบ่ทันได้น้องครับ บ่ทันได้น้อง ครับผม ครับหน้าสวยงามครับ
นะครับตาเขาสวยขนาดพี่น้องครับผมหน้าโหนกดีขนาดเลยเขากลางเงาหูรัดเงาหูกำ
ครับ ครับ เขายอดนิยมครับ
อัตลักษณ์ก็ชัดเจนพี่น้องครับขาขาใหญ่โอ้
ครับ ครับ
ราคาถือว่าสมน้ำสมเนื้อเปิดไว้สองหมื่นสี่พันบาทครับ
ครับ ครับผมครับ
โอ้พี่น้องครับผมผู้ใดสนใจเด้อพี่น้องเด้อก็ฝากไว้ควายผู้ตัวนี้รอขนาด
สุดยอดเลยครับ ท้ายดีหางดีแล้วพ่อเลี้ยง
ครับผมท้ายสวยถือว่าขัดอัดเข้าไปเป็นท้ายบักหน้าตัดได้ได้พอในขัดอ้วนว่านี่เนาะ
เบิดเท่านั้นครับครับ
ตอนนี้คือเราเราขาดน้ำเลี้ยงอยู่
ครับ ครับ
ครับผมแต่ว่าโครงสร้างเราได้เด้อพี่น้องเด้อควายผู้ตัวนี้เอาเป็นว่าฝากพี่น้องเกษตรกรผู้ใดเบิ่งช่องพ่อเลี้ยงภูเม็งอยู่อยากได้ควายผู้เอาไปจับสัตว์อนาคตพ่อพันธุ์ก็คือตัวนี้ล่ะฝากไว้เลยพี่น้องครับลูกของเก่ายอดครับผมถือว่าเสื้อสายเขาดีกระสั่นเข้าเจ้าสิวาเด้อเสื้อบักต้องบ่ฮ้อนล้นไก่กกแนวผมดกบ่ฮ้อนเป็นหัวล้านพี่น้องอันนี้คือของแท้เลยก็ฝากไว้เด้อพี่น้องเด้อครับผมตัวนี้ถือว่าโอ้ผ่านทุกอย่างเลยพี่น้องครับผมโอ้เงินคำแก้วคือเขางัวปลาถามดีก็ได้ถามให้ก็ไรส้นเงินในถุงพี่น้องนั่นละครับผมคันอยากได้ควายตัวใดของพ่อสมบูรณ์ก็จังโทรมาคุยกันหรือจะเข้ามาเบิงอยู่บ้านฟังแดงก็มาเบิงเด้อพี่น้องเด้อครับผมอำเภอนากลางจังหวัดหนองบัวลำพูเฮานี่ล่ะเอาพ่อมีหยังจะฝากกับ
ครับ ครับ ผู้ผู้เอาไปเออครับผู้เอาไปเลี้ยงบ่โดนก็ กระถึงแล้วครับ ครับ
เอฟ ซี เฮาครับผม
ก็ขอขอบคุณอันคุณพ่อคุณแม่เพิ่นอยู่ไอ้ผู้ล่ะครับอยู่อันไอ้ลมสักนะครับที่อยู่ผู้หนึงอยู่ลมสักกับผู้หนึงก็อยู่อันไอ้เพชรบูรณ์ครับไปแล้วก็อยู่กาฬสินธุ์ครับถือว่าเบิดไปทั้งเจ็ดแปดตัวครับขอขอบคุณหลายๆพ่อแม่พี่น้องผู้เอาไปก็เลี้ยงก็ให้ออกแม่แพร่ลูกให้อยู่ดีมีแห้งตลอดปลอดภัยทั้งคนเลี้ยงนะครับสวัสดีครับ
ครับ ครับ ครับผมครับผมเอาเมื่อนี้ทีมงานของพ่อเลี้ยงภูเม็งก็ขอขอบคุณพ่อสมบูรณ์ที่เอาควายราคาเกษตรกรมาฝากพี่ฝากน้องเฮานะครับราคาสามารถจับได้นะครับเราขายกับบ่ได้ขายแพงขายแบบขายธรรมดาเอาเงินมาเอาควายไปเด้อพี่น้องเด้อ
ครับผม ครับ ครับขายธรรมดาครับ
ครับผมต่อรองกันได้ครับผมเอาสำหรับมื้อนี้ขอบคุณพ่อสมบูรณ์ครับผม
ครับ ครับสวัสดีครับพ่อ
เอาครับผมก็ฝากพี่น้องเกษตรกรผู้เบิ่งช่องพ่อเลี้ยงภูเม็งอยู่คือเก่าเหมือนเดิมเช่นเคยนั่นแหละครับพี่น้องครับผมควายราคาถูกสามารถจับต้องได้กับของพ่อสมบูรณ์เล่าก็ฝากไว้นะครับเด้อครับผมผู้ใดอยากเข้ามาเบิ่งตัวจริงก็จังเข้ามาเบิ่งนะครับผมหรือสีโทรไล่โทรเบอร์มากก็เป็นเบอร์เดียวกันเนาะครับเนาะเบอร์โทรศัพท์เบอร์เฟซเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันให้โทรมาติดต่อเด้อพี่น้องเด้อครับผมขันติดต่อพ่อสมบูรณ์บ่ได้ก็เอาพ่อเลี้ยงเป็นสะพานก็ได้เบอร์ของพ่อเลี้ยงก็เบอร์ศูนย์ แปด เจ็ด สอง สอง เก้า เก้า สาม สาม เจ็ดครับผมก็ฝากพี่น้องเฮาผู้ใดเบิ่งช่องพ่อเลี้ยงอยู่ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับที่สำคัญคือฝากกดติดตามเด้อพี่น้องเด้อเพราะว่าช่องพ่อเลี้ยงภูเม็งก็บ่มีผิดมีภัยเด็กน้อยเบิ่งได้ผู้ใหญ่เบิ่งดีเด็กน้อยในท้องเบิ่งฟรีบ่ได้เสียเงินเสียทองเอาสำหรับมื้อนี้ขอบคุณครับผม